สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับผมจุนพันล้าน คลิปนี้ขอแนะนำ3องค์นี้นะครับ3พิมพ์3แบบ ที่เป็นพระนิยม เป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระที่หายาก และหาชมได้ยากขึ้นนะครับ พระแบบนี้ต้องลงพื้นที่อย่างเดียวนะครับ นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินทั้งพิมพ์นิยม และก็พิมพ์ขี้ตานะครับ และเป็นพิมพ์ตรงกลางนี่คือเบ้าประกบนะครับ คลิปนี้ผมจะเอา3องค์นี้เป็นองค์ครู เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจในพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินได้มาศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ ว่า3องค์3แบบเขามีอะไรพิเศษ มีอะไรแตกต่างกันบ้างครับ องค์แรกเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ซึ่งเป็นพระที่แกะหุ่นเทียนได้สวยงามอย่างยิ่งครับ ส่วนองค์ที่2นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาเบ้าประกบนะครับ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆที่เป็นพระรูปหล่อโบราณนะครับ ซึ่งก็หาดูหาชมได้ยากเช่นเดียวกันครับ ส่วนองค์ที่3เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ เป็นพระที่มีลายมุ้งนะครับ เป็นเอกลักษณ์และดั้งเดิมของพระรูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับ ต้องเป็นลายมุ้ง หรือไม่อย่างไรต้องมาดูกันนะครับ ซึ่งเป็นพระ3แบบ3สไตล์นะครับ ที่ปัจจุบันก็หาดูหาชมได้ยากนะครับ นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ได้รับความนิยมสูงสุด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะได้เห็นทั้ง3แบบ3สไตล์ในมุมต่างๆนะครับ อย่างเช่นด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้างที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละองค์นะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นพระที่เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ ชัดเจนอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะองค์กลางจะเป็นเบ้าประกบ แบบเดิมๆนะครับ หาดูหาชมได้ยากขึ้น ซึ่งพระแต่ละองค์จะมีเอกลักษณ์และตำหนิพิมพ์ทรงที่ต่างกันนะครับ ลองดูและเปรียบเทียบกันให้ดีๆนะครับ แต่ละองค์จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันอย่างแน่นอนครับ3แบบ3สไตล์ ไม่ทราบว่าท่านใดมีแบบในคลิปนี้กันบ้างครับ ดูตำหนิพิมพ์ทรงกันนะครับ ว่าเขาจะมีเอกลักษณ์และความพิเศษเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าท่านไหนที่ไม่มี เดี๋ยวผมจะชี้ทีละจุดนะครับ แต่ตอนนี้ให้ดูสามองค์เปรียบเทียบด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหลัง และก้นของพระจะมีความแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ทีละองค์นะครับ ดูตะเข็บด้านข้างของสามองค์นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน และก็เศียรของพระแต่ละองค์ก็จะแตกต่างกันนะครับ อย่างองค์แรกเป็นพิมพ์นิยม หน้าผากและเศียรเขาก็จะมีความแตกต่างกับพระพิมพ์ขี้ตาทั้งสององค์ที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ดูด้านข้างจะเห็นความลาดเอียงนะครับ หน้าผากและเศียรโค้งขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นจุดเด่นหรือเอกลักษณ์แบบหนึ่งของพระพิมพ์นิยมนะครับ จะมีเศียรเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ทั้งสามองค์ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ เส้นสังฆาฏิและความลาดเอียงและความหนา ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่การหล่อพิมพ์ทรงของแต่ละองค์ขึ้นมานะครับ แต่ละบล็อกที่หล่อและแกะหุ่นเทียนนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นฝีมือของใครทำครับ อย่างองค์แรกเป็นบล็อกช่างทองครับ เขาก็จะมีความคมชัดลึกและสวยงามอย่างยิ่งนะครับ ส่วนองค์ที่สองเป็นบล็อกประกบหรือเบ้าประกบนะครับ ซึ่งแกะหุ่นเทียนทีละองค์ แล้วเอามาประกบกันครับ หน้าหลัง ยังอยู่ในสภาพเดิมๆ ยังไม่ได้แต่งเติมหรือว่าขัดเกลาให้สวยงามนะครับ ถ้าได้แต่งตะไบสักหน่อยก็จะสวยงามแบบเดิมๆเลยนะครับ เรามาดูฐานของพระหรือก้นของพระทั้งสามองค์นะครับ จะมีความแตกต่างกันเลยนะครับ องค์แรกเป็นพิมพ์นิยม องค์ที่สองและองค์ที่สามเป็นบล็อกพิมพ์ขี้ตานะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าบล็อกพิมพ์ขี้ตานี้จะเป็นบล็อกเบ้าทุบนะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันนะครับ ทุบออกมาและก็แต่งตะไบให้สวยงามนะครับ ดูและศึกษาเปรียบเทียบกันให้ดีๆนะครับ ระหว่างสามองค์นี้นะครับ ซึ่งเป็นองค์ครูที่ดีสำหรับคนที่เริ่มสะสมพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนี้นะครับ ดูและศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำทีละองค์ทีละองค์นะครับ ดูตำหนิพิมพ์ทรงและความชัดเจนของพระแต่ละองค์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูและศึกษาร่วมกับผมนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนี้นะครับ เป็นบล็อกช่างทองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ พิมพ์ทรงแกะออกมาได้อย่างสวยสดงดงามอย่างยิ่งนะครับ มีคมชัดลึก และแกะหุ่นเทียนได้สวยงาม และเป็นพิมพ์ที่ถือว่าสวยในบรรดาพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินเลยก็ว่าได้นะครับ เรามาดูกันชัดๆนะครับ นี่คือพระพิมพ์นิยมของหลวงพ่อเงินนะครับ ที่ เป็นฝีมือของช่างทองหรือบล็อกช่างทองนะครับ นี่นะครับ มีหน้าตาสวยสด จมูกใหญ่ และเส้นสายจีวรคมชัดลึกอย่างยิ่งนะครับ เป็นพระที่ได้สัดส่วน และพิมพ์ทรงและหล่อออกมาได้อย่างงดงามอย่างยิ่งนะครับ สำหรับพระพิมพ์นิยมบล็อกช่างทองนี้นะครับ สวยสมกับเป็นบล็อกฝีมือช่างทองเลยก็ว่าได้นะครับ ดูมุมนี้นะครับ ชัดเจนและก็สวยงาม เอกลักษณ์อย่างยิ่งที่ช่างทองหรือบล็อกช่างทองเขาทำไว้นะครับ สวยสดงดงามและชัดเจนครับ ความคมชัดลึกของพระได้มิติ และถือว่าเป็นพระที่สวยงามนะครับ ดูและจดจำเอกลักษณ์ให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา จมูก หรือคาง ก็เป็นเอกลักษณ์คล้ายๆกับของคุณยายวันเลยก็ว่าได้นะครับ นี่คือบล็อกของช่างทองนะครับ เรามาดูมุมด้านข้างนี้ หูของท่านก็จะเป็นแท่งนะครับ นี่คือพระที่เป็นรูปหล่อและแกะจากหุ่นเทียน โดยฝีมือช่างทองนะครับ สวยไหมครับ ชัดเจนและสวยคมชัดลึก มีใบหูเป็นแท่ง ยาวติดกับเส้นสังฆาฏิของหลวงพ่อเลยนะครับ นี่ก็คือฐานได้สัดส่วน และก็เรามาดูมุมนี้กันนะครับ ก็เป็นมิติความคมชัดลึกของพระที่แกะออกมานะครับ นี่นะครับ ใบหูของท่านก็จะเป็นแท่งยาวติดกับไหล่ของท่านเลยนะครับ ข้างนี้ เป็นพระที่มีมิติความชัดลึก ไม่ว่าจะเป็นคางก็จะมีความคมลึกมากนะครับ พิมพ์นี้ ถ้าส่ององค์จริงจะเห็นที่คอลึกและคางที่เป็นมิติที่ลึกและสวยคมชัดอย่างยิ่งนะครับ ดูฐานด้านนี้ครับ ก็จะมีรายละเอียดและก็เอกลักษณ์ของช่างทอง สวยสดงดงามอย่างยิ่งครับ ดูด้านหลังกันนะครับ เส้นสายของจีวร เป็นริ้วเป็นรอย มีร่องที่ลึกและคมชัดนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ นี่คือบล็อกช่างทองนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังเศียรก็จะเหมือนกับบาตรที่เขาพูดกันนะครับ นี่ก็เส้นจีวรนะครับ ทั้งหมดมีหกเส้นนะครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อน และมีความลึกของมิติแต่ละช่อง เส้นจีวรนะครับ สวยได้มิติสมกับเป็นฝีมือบล็อกช่างทองเลยนะครับ เรามาดูก้นหรือฐานของพระนะครับ มีรอยแต่งตะไบ และก็ทุกองค์นะครับ เพราะเป็นการตัดช่อจากหุ่นเทียนนะครับ ต้องแต่งตะไบให้สวยงามและเวลาวางพระจะได้ไม่หกล้มครับ นี่คือการแต่งตะไบเดิมๆของพระต้องมีทุกองค์นะครับ พระทุกองค์ ต้องตัดช่อหรือก้านช่อนะครับ แล้วค่อยมาแต่งตะไบให้สวยสดและงดงามนะครับ นี่คือพระขี้ตาสามชายนะครับ ที่เป็นลายมุ้งนะครับ เป็นพระที่หล่อโบราณ ทุกองค์จะต้องเป็นลายมุ้ง เพราะเกิดจากดินหรือขี้วัวที่ติดหญ้าเข้าไป ในตอนขั้นตอนหนึ่งที่เขาเอามาห่อหุ่นเทียนนะครับ พันขี้วัวทับลงไปกับดินไทย ประกบหุ่นเทียนจะต้องเป็นลายมุ้ง หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าลายมุ้ง เพราะว่าเกิดจากใบหญ้าที่ติดจากขี้วัวนี่เองนะครับ เป็นสาเหตุของคำเรียกว่าลายมุ้งตั้งแต่นั้นมานะครับ พระเก่าๆหรือรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อเงิน ที่สังเกตกันได้อย่างชัดเจนก็จะมีคราบขี้เบ้า หรือบางครั้งก็จะมีขี้วัวหรือใบหญ้าที่เกิดลายมุ้งนี้ติดไปแทบทุกองค์นะครับ ซึ่งก็จะสังเกตว่าถ้ามีแบบนี้จะแท้โดยส่วนมากนะครับ ซึ่งของปลอมทำได้และเลียนแบบได้ไม่เหมือนอย่างบล็อกพิมพ์นี้นะครับ ที่มีลายมุ้งเดิมๆที่ติดมากับพระ ยิ่งถ้าองค์ไหนมีคราบขี้ดินหรือหิน เศษเม็ดแร่ต่างๆติดมากับพระ นั่นก็จะมีความชัดเจนและก็แท้เกือบ 90% เลยนะครับ ที่เซียนส่วนใหญ่เขาใช้พิจารณาและสังเกตจากบล็อกพิมพ์ทรงแล้วก็ต้องดูเม็ดแร่และเศษดินเศษหญ้าเศษขี้วัวขี้ควายที่ติดมากับพระด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการมาจากการหล่อเพราะต้องใช้ขี้วัวพันรอบกับหุ่นเทียนนะครับ แล้วก็เป็นเบ้าทุบนะครับ ต้องทุบแล้วมาแต่งตะไบให้สวยงามนะครับ เช่นพระพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีความสวยงามแบบเดิมๆอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่คือพระพิมพ์ขี้ตาสามชาย ซึ่งมีลายมุ้งเกิดขึ้นจากธรรมชาติและการหล่อแบบเดิมๆนั่นเองครับ องค์ที่สามเป็นพระขี้ตาแบบหุ่นเทียนประกบเข้ามานะครับ หรือเขาเรียกว่าบล็อกประกบแบบโบราณเดิมๆนะครับ ซึ่งก็จะมีเนื้อหาตะปุบตะป่ำหรือเกิดฟองอากาศการยุบแยกของเนื้อโลหะ ให้เราเห็นได้ชัดเจนอย่างยิ่งครับสำหรับองค์นี้นะครับ ดูนะครับ หน้าตาจมูก ปากก็จะเป็นเอกลักษณ์ของพระพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันนะครับ นี่คือการหล่อโบราณนะครับ ที่เกิดจากหุ่นเทียนหุ่นประกบกันเข้ามานะครับ เป็นบล็อกประกบ แต่องค์นี้ไม่ได้แต่งตะไบก็เลยยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ มีขอบตะเข็บให้เราเห็น และดูเป็นธรรมชาติแบบโบราณชัดเจนนะครับ เดิมๆแบบนี้หาดูได้ยากนะครับ ส่วนมากที่เจอเนื้อหายังไม่เก่าและเป็นเหลืองอมเขียวแบบเดิมๆแบบนี้ หล่อแบบโบราณแบบนี้บล็อกประกบแบบนี้ หาดูหาชมได้ยากแล้วนะครับ นี่คือด้านหลังของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาบล็อกประกบนี้นะครับริ้วรอยเส้นสายของจีวรและอังสะหรือสังฆาฏิ ก็ยังเป็นเอกลักษณ์นะครับ เพราะยังไม่ได้แต่งตะไบให้สวยงามเหมือนองค์อื่นๆนะครับ ท่านไหนที่มีบล็อกและพิมพ์ทรงแบบที่ผมเอามาโชว์นี้ก็เก็บรักษากันไว้ให้ดีนะครับ นี่ก็เป็นของดีอีกอย่างหนึ่งที่หล่อแบบโบราณนะครับ เก็บรักษากันไว้ให้ดีนะครับ ดูเศียรของหลวงพ่อเป็นธรรมชาติแบบพระหล่อโบราณจริงๆนะครับ นี่ครับ เส้นสายของจีวรและอังสะของหลวงพ่อก็หล่อแบบเดิมๆ ดูกันให้ชัดเจนนะครับ ไล่ตั้งแต่ฐานและเส้นจีวรของหลวงพ่อ ก็ยังเป็นพระที่เดิมๆสวยงามแบบเดิมๆนะครับ นี่คือพระรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ เป็นบล็อกประกบเบ้าประกบ ซึ่งยังไม่ได้แต่งหรือขัดแบบแต่งตะไบออกไปด้านข้างนี้นะครับ ก็ยังมีตะเข็บให้เราดูและเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเกิดจากการหล่อประกบจากหุ่นเทียนนั่นเองครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ ไม่ว่าพระองค์นี้จะเป็นพระที่ยังไม่ได้แต่งตะไบแต่เขาก็มีความเป็นเอกลักษณ์ แสดงให้เห็นถึงพระที่เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจมูกเศียรของหลวงพ่อใหญ่อ้วนอวบนะครับ ชัดเจนถึงรอยยุบแยกย่นเนื้อหาของมวลสารเก่าๆเดิมๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ท่านที่ดูคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ สวยหรือไม่สวยก็ส่งคำตอบและความคิดเห็นของทุกท่านมาใต้คลิปนี้ได้นะครับ นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายเบ้าประกบนะครับ ดูกันให้ชัดเจนนะครับ ทุกซอกทุกมุม และมาดูด้านนี้ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ เป็นเบ้าประกบนะครับ จะเกิดรอยตะเข็บให้เราเห็นและชัดเจนแบบเดิมๆของพระองค์นี้นะครับ พระองค์นี้เก็บรายละเอียดหรือว่า ตะไบตะเข็บออก จะเป็นพระที่มีวรรณะหรือผิวพรรณสวยและก็ออกอ้วนอวบอย่างแน่นอนครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ อย่างเช่นเศียรของหลวงพ่อนี้นะครับ เป็นพระที่มีรูปร่างอวบและก็เศียรใหญ่นะครับ คางและลึกและก็คางแหลมยื่นออกมาเหมือนกับหลวงพ่อเงินนะครับ ที่เป็นรูปภาพที่เขาใช้เป็นแม่พิมพ์ในการแกะหุ่นเทียนนะครับ จำเอกลักษณ์กันไว้ให้ดีนะครับ นี่คือรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสามชาย หลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนะครับ เป็นเบ้าประกบหรือบล็อกประกบจากหุ่นเทียนนั่นเองครับ นี่คือก้นหรือฐานของพระองค์นี้นะครับ ที่เกิดจากเบ้าทุบนะครับ ก็จะมีการแต่งตะไบให้พระตั้งได้และก็วางได้นะครับ เป็นทุกองค์นะครับ ต้องมีการแต่งตะไบ ดูและจดจำกันไว้นะครับ เบ้าทุบ ส่วนมากก็ต้องมีรอยแต่งตะไบนะครับ และก็เกิดจากการยุบตัวของโลหะที่หล่อหรือหยอดลงไปนะครับ ก็จะมีการหดตัวแห้ง และมีผิวพรรณที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ท่านที่ได้ดูคลิปนี้และได้ร่วมเรียนรู้กับผมจุน พันล้านในคลิปนี้นะครับ ถ้ามีข้อเสนอแนะหรือข้อติชมอะไรก็ส่งมาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมได้เอาสามองค์นี้ เป็นพระที่มีสไตล์แตกต่างกันออกไปนะครับ และผิวพรรณวรรณะก็แตกต่างกันไปนะครับ นี่คือบล็อกช่างทองและบล็อกประกบ และก็สามชายนิยมลายผ้านะครับ ซึ่งเป็นพระที่ได้มาเอามาเป็นองค์ครูในคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่ท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย หวังอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะพบและเจอแต่พระแท้กันทุกคนนะครับ ชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ จากผมจุน พันล้าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ